ล้นเกล้าเผ่าไทยศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติ ขอ อภิวาท เบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพร่ฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วง กังวลดังหยาดฝนชโลมพื้นลา ถึงว่าป่าดงหรือไพรพงทรงสู้ดันดน แม้กายมองมน แดดฝนไม่คิดนำพา ร่วมสุขร่วมทุกข์ทุกข์หรือสุขมีมา ทรงแผ่ เมตตาให้ชาวประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้องทอแสงเรื่องรอง ผุดพองดังร่มโพ ใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือขานนานไกล ข้าบาท ภูมิใจล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวงจักรี เหนือยิ่งสิ่งใดเหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่ง สมเป็นควันมิ่ง พาสิ่งยามทุกข์ภัยมี ชาวไทยเห็นห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวี แม้นใครคิดย่ำยีไปกว่าธุลีขอ ปลีชีพแทน จะนำกล่าวปณิธาน คือเราบูชาพระ รัตนตรัยก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหันตังอภิวาเทมิสวาขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ คือเรื่องในวัน 5 ธันวามหาราชเป็นสุภมงคลที่ยิ่งใหญ่เราชาวคณะ โดยเจ้าของพื้นที่คือคุณพ่อสอนสายอ๋องและลูกๆและ ชาวคณะหนังตะลุงหนังเสริมศิลป์ศิษย์หนังกั้นทองรอ ขอถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวัน ราชสมภพ 5 ธันวามหาราชครบรอบ 6 รอบคือ 72 พรรษาข้าพเจ้า ต่อจากนี้ให้ว่าตามนะครับ ขอตั้งปณิธานว่า จะประพฤติ ปฏิบัติ ตามรอยพระยุคลบาทที่มีสามัญสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ ที่มุ่งเน้น แน่วแน่ แก้ไขปัญหา ของชาติ และประชาชน และจะเสริมสร้าง คุณประโยชน์ ให้แก่แผ่นดิน โดยยึดมั่น ในหลักธรรม และความถูกต้อง ตลอดไป ขอพระองค์ จงทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนาน ชัยโย ชัยโย ชัยโย
บารมีจักรีเบิกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราช ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระคุณ บารมียังมีเหนือฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เล่งบุญญาสมสง่าบารมี
พ่อหลวงของเราท่านทรงเป็นแบบอย่างของการเสียสละเพื่อประชาชน เราภูมิใจที่ได้ทำงานตามรอยพระยุคลบาท ด้วยศรัทธาและจิตสำนึกที่ว่า ประชาชนชื่นใจคือเป้าหมายของข้าราชการ
แล้วจุด ให้ทุกคนนะครับช่วยจุดต่อไปด้วย เพื่ออุทิศ ใจส่งบุญส่งกุศลถวายให้ในหลวงของเรามีพระชนยิ่งยืนนานตลอดไปเอาจุดต่อไป ต่อไปทั้งเลย จุดแล้วเราร่วมร้องเพลงภูมิแผ่นดินเมื่อเพลงจบเราเอาเทียนมาปักที่ หน้าพระบรมรูปนะครับ เอาจุดครับ ทาง ประสบความสำเร็จให้สติให้ปัญญาให้กำลังใจ กำลังความคิดเพื่อสู่ความสำเร็จมีอายุยิ่งยืนนานตลอดกาล ร่วมร้องเพลงภูมิแผ่นดิน ถวายเป็นราชการะแก่ในหลวง
บุญของแผ่นดินไทย พ่อหลวงบันดาลให้ ที่ในยุ้งช้างมีข้าว น้ำรินดินดีไข่เรา ทุกใดเหินไปบรรเทา ด้วยพระบาท เกือบศตวรรษ พระนำไทยทั้งชาติพ้นภัย แผ่นดินถิ่นเมืองทอง ผ่านพ้นโพยภัยเรื่องรอง พระทรงคุ้มครองไทยไว้ พระเป็นพลังแผ่นดิน สมานพลังชีวิตของชนชาวไทย อุ่นใจไฟฟ้า เพราะคุณยาเกิดไกลภูมิพลมหาราชา อาองค์สุริศรีมีคำส่ง ปกครองอย่างทรงพระเมตตา ชาทุกร้องใดๆกลายมาองค์พระเป็นดังฝน ดับไฟ ภูมิใจไทยรวมร้อยหัวใจรวมไฟรวมหวัง ภูมิพลังแผ่นดินดินนี้ยิ่งใหญ่ ภูมิประวัติ ประชาชาติภูมิไทย ภูมิประชาไทยภูมิพลังแผ่นดิน เทิดไทยนอบน้อมเทิดทูนเหนือเกล้า แต่ลานอบน้อมทำไทยสุวรรณสุทิน เทิดไทยพิทักษ์ไทยไทยแพ้สิ้น นาวมินทร์มหาราชาภูมิพล มา ภูฟ้าเป็นดังฝนดับไฟ ภูมิใจไทยรวมร้อยหัวใจร่วมไฟร่วมหวัง ภูมิพลังแผ่นดินที่นี้ยิ่งใหญ่ ภูมิประวัติ ประชาชาติภูมิประไทย ภูมิประชาไทยภูมิพลังแผ่นดิน เถิดไทยนอบน้อมเถิดคนไทยเหนือเกล้า สาร นอบน้อมเถิดไทยซึ่งวันทุกทิน เถิดไทยพิทักษ์เถิดไทยไม่แพ้สิ้น นาวมินทร์มหาราชาภูมิพล
ประธานของจุดกึ่งกลางเลยนะครับ จุดนี้เลยครับคือล้อมรอบ ครับแล้วขอเรียนเชิญทุกคนมาวางให้เป็นแถวเป็นวงเลยนะครับวางเพื่อพลังสามัคคีประชาชนในชาติให้เป็นหนึ่งเดียว เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อองค์ในหลวงของเรา นี่แหละครับการทำดีเขาเรียกว่าสิ่งที่เราได้คือ ความเป็นสุข ไม่มีอะไรในใจทำให้จิตใจเราผ่องใส อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณพ่อคุณแม่ หรือองค์ประมุขคือในหลวงของเราจงมีพระชนยิ่งยืนนานเป็นการทำดีครั้งหนึ่งในรอบปีคือวันพ่อขอให้ทุกท่านจงตระหนักว่าพ่อผู้ให้พ่อผู้ ยอมสละทุกสิ่งเพื่อลูกเพื่อแผ่นดินเพื่อชาติบ้านเมืองขอให้ทุกท่านจงภูมิใจว่าเกิดมาเป็นไทยแล้วให้ความเป็นไทยอยู่กับเราตลอดกาลใช่บาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันราชสมภพหรือว่า 5 ธันวามหาราชซึ่งเป็นวันพ่อที่จัดทำทุกปีแต่ปีนี้ซึ่งเป็นปีที่พิเศษสุดคือ เป็นปีที่ รอยต่อของระหว่าง ปี 1999 เข้าสู่ศตวรรษปี 2000 ใน 2543 ที่จะมาถึง พวกเราร่วมสดุดีทำในสิ่งที่ถือว่าเป็นคุณงามความดีถวายเป็นราชสักการะ คือในความรู้สึกว่าถ้าหากเราได้ทำสิ่งดีๆวันวันหนึ่งถึงว่าเราไม่ทำความดีแต่เราไม่ทำความชั่ว แต่วันนี้เรารวมพลังพ่อแม่ลูกหลานมาพบปะกันในวันนี้ถือว่าเป็นมหามงคลอันยิ่งใหญ่
พระทรงชี้นำเลิศล้ำไพศาล ให้ไทยสมานสัมพันธ์มั่นในสัจจา รวมสร้างความดีดังคำองค์ศาสดา ถวายองค์พระราชาไทยทั่วลายินยอมพร้อมใจ ทรงช่วยบรรเทาปัดเป่าภัยรี ขวานทองไทยนี้พ่อชี้แนะแนวทางให้ อยู่อย่างพอเพียง หลีกเลี่ยงมัวสุมอบายพ่อหลวงของปวงชาวไทยทรงห่วงใยข้า ในแผ่นดิน องค์ภูมิพล เปี่ยมล้นด้วยความเมตตา ดับเข็นให้ปวงประชา เจิดจ้ารัตนโกสินทร์ มหากษัตริย์ องค์ขัตติยภูมินทร์ชาวไทยทั่วแคว้นแดนถิ่นต่างยนยินชมบารมี พระทรงนำไทยสดใสร่มเย็น ไม่มีทุกข์เข็น ท่านเป็นดังสายวารี ขออภิวาทเบื้องบาทองค์พระทรงศรี ด้วยรักและสามัคคีขอสดุดีมหาราชา ขอ อภิวาทเบื้องบาทองค์พระทรงศรี ด้วยรักและสามัคคีขอสดุดี มหา ราชา